สวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักทุกท่านเด้อจ้าอีกหนึ่งเกร็ดความรู้รอบตัวเล็กๆน้อยๆที่พี่ธนัทเอามาฝากนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของดอกโกลเด้นจริงๆแล้วก็ทำไปหลายคลิปนะคะ แต่ว่าลืมพูดถึงในเรื่องของ ทั้งเรื่องของเอกลักษณ์นะคะ เอกลักษณ์ของเขาก็คือกลมๆนะคะ กลิ่นของเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์คือหอมนะคะ ไปทำน้ำหอมได้เลย และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือดอกไม้ชนิดนี้ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำชาติของ Australia เนี่ยเขาก็จะถูกประทับตาหรือว่าซีลนะคะ ไว้บนเงินนะคะเหมือนแบงก์อะค่ะ อันนี้ก็เป็นแบงค์50นะคะ ทุกคนเห็นไหม มีรูปหงส์อยู่ตรงกลางด้วยนะคะ แล้วก็ข้างๆทั้งดอกและก็ใบนะคะ อันนั้นแหละค่ะ ดอกโกลเด้นเลย ดอกโกลเด้น ดอกไม้ประจำชาติของประเทศ Australia เป็นดอกไม้ที่แสดงสัญลักษณ์ของความสามัคคีด้วยนะคะเนี่ย ดอกโกลเด้นเนี่ยค่ะ ดอกไม้ชนิดนี้ค่ะ ที่ติดอยู่ในสแตมป์ของประเทศ Australia ประทับตราเป็นสัญลักษณ์ของสแตมป์อะค่ะ คือเขาเป็นดอกไม้แห่งสัญลักษณ์นะคะ ชื่อของเขาเต็มๆก็คือ Golden Wattle นะคะ ซึ่งจะอยู่บนเหรียญ อยู่บนแบงค์นะคะ แล้วก็อยู่บนสแตมป์อะค่ะ เนี่ยค่ะ แบงค์50ประเทศ Australia นะคะ ก็จะมีรูปหงส์นะคะ ตรงมุมซ้ายแล้วก็ดอกโกลเด้นนะคะ อันนี้แหละค่ะดอกโกลเด้นนะคะ ก็จะมีรูปหงส์อยู่ตรงกลางด้วยนะคะ เข้าไปใกล้ๆก็จะกลายเป็นหงส์ดำ แต่จริงๆแล้วนะคะ ดูไกลๆก็เป็นหงส์ขาวแบบนี้ค่ะ สแตมป์เนี่ยพี่ธนัททำเองเด้อนะคะ เพราะว่าไม่กล้าเอามานะคะใน Google นะ ถ้าใครอยากจะเห็นของจริงต้องไปดูใน Google นะคะ จะสวยๆทั้งนั้นเลยราคาแพงด้วยนะคะ พี่ธนัทก็เลยต้องทำเองค่ะ กลัวมีลิขสิทธิ์กลัวจะมีปัญหานั่นเองนะคะ เอามาให้เพื่อนๆดูแค่ให้ทราบนะคะ แค่ให้มองเห็นภาพว่านี่คือสแตมป์มองให้เป็นสแตมป์นะ หอมเหมือนน้ำหอมเลย คือนักสะสมสแตมป์เนี่ยถ้าเป็นบ้านเราก็จะสะสมสแตมป์ในรูปต่างๆนะคะ ดอกไม้สวยๆที่นี่ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นรูปดอกโกลเด้นเนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะคะ เท่าที่พี่ธนัทอ่านเจอหรือว่าดูใน Google อะค่ะ จะสวยๆแล้วก็แพงๆทั้งนั้นเลยอะค่ะ นี้ต้นเล็กนะคะ ต้นเล็กยิ่งน่ารักค่ะทุกคนดูดิ อันนี้อยู่ติดกับรถเมล์เลยนะคะ มัวแต่ถ่ายรูปเดี๋ยวตกรถเมล์อีก โอ้โห อันนี้ยิ่งสวยค่ะ ต้นเล็กๆ